หลังเห็นคะแนนซักฟอกที่ผ่านมามันสะท้อนได้เห็นทิศทางหลังจากนี้ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ3 ป.ที่แตกล้าวลึกและรัฐบาลหลังจากนี้ว่าจะอยู่กันต่อไปยังไง
หลังจากนี้พูดด้วยความมั่นใจเพราะอำนาจอาญาสิทธิ์ทั้งหลายทั้งเรื่องการยุบสภาการปรับครม.คืนมาสู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแบบสมบูรณ์
ก่อนที่จะไปวิเคราะห์เจาะลึกว่าล้าวลึกยังไง3 ป.รัฐบาลแตกกันยังไงเนี่ย ไปฟังคนนี้ก่อน หัวหน้าทีมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ทุกคะแนนเสียงนะครับที่โหวตให้กับรัฐมนตรีโหวตให้กับรัฐบาลนะครับทุกคะแนนเสียง ก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา ได้พยายามทำงาน ให้ดีที่สุดแล้วก็ต้องทำงานให้มากขึ้นนะแล้วก็คำแนะนำต่างๆหลายอย่างในการอภิปรายก็เป็นประโยชน์กับพวกเราด้วยนะถึงแม้ว่าบางอย่างจะเป็นข้อเท็จจริงก็ตามนะที่ระบอบประชาธิปไตยนะและระบอบการทำงานของสภารัฐสภานะ
ขอบคุณทุกคะแนนและนี่เป็นอยู่ในระบอบประชาธิปไตย
ครับก็ต้องบอกว่าหลังจากนี้พูดด้วยความมั่นใจเพราะอำนาจอาญาสิทธิ์ทั้งหลายทั้งเรื่องการยุบสภาการปรับครม.คืนมาสู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแบบสมบูรณ์
คือก่อนหน้านี้พอก็ยื่นซักฟอกปั๊บเนี่ย
ครับ
ท่านประธานชวนรับเนี่ยหมดเลยการยุบสภาไม่มี
หมดเลย
ก็ต้องทำตัวเจียมๆหน่อยใช่ไหม
หลังจากวันนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอำนาจสมบูรณ์แบบ
อาญาสิทธิ์ในการยุบสภากลับมาแล้วครับท่าน
และใครมาบีบเรื่องปรับครม.ก็ไม่ได้
บีบยังบีบได้ไหม
บีบไม่ได้แล้ว
ปัญหามันมีอยู่เรื่องเดียวครับ เมื่อหลังการโหวตอำนาจมาอยู่ที่มือนายกรัฐมนตรี
ครับ
ปัญหาใหญ่คือการใช้อำนาจและการตัดสินใจใช้อำนาจเพื่อขับเคลื่อนประเทศได้เดินไปข้างหน้าตรงนี้แหละครับจะเป็นหัวใจหลัก
นี่แหละครับ
คำถามทำไม3 ป.แล้วลึกต้องดูจากผลจากคะแนนนี้
ผลการคะแนน
ไว้ใจสูงสุดพลเอกประวิตร
พลเอกประวิตร
26คะแนนต่ำสุดคุณจุรินทร์
ไม่ไว้วางใจสูงสุด
นี่ไง
อนุพงษ์เผ่าจินดา
พลเอกอนุพงศ์อันนี้ขีดเส้นใต้เลย มันทำให้ก่อนจำได้ไหมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเนี่ย
ครับ
พี่ใหญ่หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพูด
ครับ
กับสั่งลูกพรรคสั่งทุกคน
ครับ
ต้องได้คะแนนเท่ากัน
ต้องโหวตไปในทางทิศทางเดียวกันและได้คะแนนเท่ากัน
แล้วนี่เท่ากันไหม
ไม่เท่าครับ
ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากัน
ในบรรดา3 ป.พลเอกอนุพงศ์ต่ำสุด
และที่ต่ำสุดไม่ได้เกิดจากที่ไหนครับ
ครับ
เกิดจากการคุมคะแนนเสียงในส่วนของ พรรคพลังประชารัฐและพรรคเศรษฐกิจไทยที่แกว่งครับ
ครับ
คือก่อนหน้านี้ลุงตู่เหมือนจะรู้
ครับ
ก่อนหน้านั้นให้ลุงป้อมให้ใครแล้วแต่ไปจัดการพรรคล้มพรรคเล็กเป็นครั้งแรกมั้ยที่ลุงตู่เนี่ยคุยพรรคเล็กโดยตรง
คุยพรรคเล็กเช
อยากให้เสียงเท่ากันไงิ
ญคุณพิเชษฐ์สถิราชวานมา
ใช่
จนมีคนไปแฉในสภา
ว่า
เชิญไปแล้วก็แลกกับตำแหน่งลูก
นี่
อ๋อตอนนั้นใช่ไหม
อันนี้เราต้องตั้งคำถามก่อนว่านั่นคือข่าวจริงหรือข่าวปล่อยไม่รู้แต่ถ้าทำแบบนั้นจริยธรรมและศักดิ์ศรีของนายกรัฐมนตรีไม่มีเลย
ไม่รู้ว่าเจรจาตกลงกันอย่างไรแต่ไปคุยกันจริง
แต่คุยกันจริง
แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือลุงป้อมนึกเป็นผู้จัดการรัฐบาลเนี่ย
ครับ
สั่งตอนนั้นบอกจัดแถว
เนี่ย
โหวตเท่ากัน
ที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยคะแนนต้องเท่ากัน
และสุดท้ายมันบอกเราชัดเจนเรียกสสมากำชับ
นี่ไง
เนี่ยมูลนิธิป่ารอยต่อ
เรียกพรรคเล็กมาพูดคุย
ต้อง
และหลังพูดคุยมันก็มีกล้วยกันบอกเพ่นพ่านกันไปหมด
เจอร้อยเอกธรรมนัส
แล้วบอกว่าที่แกว่งอยู่ที่เดียวคือธรรมนัส แต่ที่เหลือเป็นไง
แต่ไม่ใช่ เพราะว่าที่ทำให้อีกปอหนึ่งก็เจ็บใจมากที่สุดเพราะมันแกว่งที่พรรคพลังประชารัฐ
พรรคเดียวกันก็ต้องไปแนวทางเดียวกัน
แล้วมันเป็นไปตามที่พี่พูดไหมพี่ป้อม
ไม่ใช่
ดูตรงนี้ ดูตรงนี้เราจะบอกว่า3 ปคะแนน3ทาง ไว้วางใจพลเอกประวิตร1ไม่ไว้วางใจนะ 193พลเอกประยุทธ์206ลุงป๊อก
ครับ
พวกพรุดขึ้นทันทีเลย
มีสสเขาเล่าให้ผมฟัง ระหว่างโหวตเนี่ยพอโหวตพลเอกประยุทธ์เสร็จ
ครับ
โหวตพลเอกประวิตรนี่นะ เห็นคะแนนพลเอกประวิตรเนี่ย ลุงตู่นายกเกาหัวแกกแกก
เห็นด้วยเหรอเห็นด้วยเหรอ
สสก็เล่าให้ฟัง
ทำไมมันกระโดดขนาดนั้นเมื่อกี้มันบอกว่าคะแนนเท่ากันอยู่เลยเมื่อกี้
เอ้า แล้ว ใช่แล้วพอโหวตอนุพงษ์ล่ะ
ยิ่งหน้าถอดสี
ใครถอดใครถอด
โอ้โห
นายก
ลุงป๊อกถอดไหม
ลุงป๊อกยิ่งถอดใหญ่
ลุงป๊อกเนี่ยนิ่งกิ๊บเลยคุณ
กล้องไม่ได้กล้องจับนะ
ดูอยู่นิ่งกิ๊บเลย
ครับ
แต่ว่าอย่างนี้กันเลยแหละ
อืม
ประเภทแบบตกตะลึงเพราะจำนวนไม่ไว้วางใจ
เอาว่าเปรียบเทียบนะคะแนนของลุงป้อม
สูงสุด
ลุงป้อม
268คะแนนของคุณอนุพงศ์นะ
245
24
245 ห่างกันกี่คะแนน
ห่างกัน โอ้
23คะแนน
โห23เลยเนี่ย23คะแนนเลยนะ
23คะแนน
มันบอกอะไรเรามันบอกได้เรื่องหนึ่งหนึ่ง
โอ้โห
บารมีลุงป้อมมากล้นสองสสเองในพรรคพลังประชารัฐไม่เป็นเนื้อเดียวและไม่เอาบิ๊กป๊อกครับ
มันเป็นนัยยะนี้ไหมที่บอกว่ามีข่าวระหว่างการซักฟอกว่าจะคว่ำคุณอนุพงศ์เพื่อเปลี่ยนออกจากมท.1
ก็เป็นไปได้เขาบอกว่าคะแนนโหวตมากสุดเนี่ยจะเป็นเหมือนตอกปิด
เป็นไปตามแผน
ใช่
ประตูตอกฝาโลงทำนองแบบนั้น
นี่
212เมื่อกี้บอกแล้วว่าคะแนนโหวตความเนี่ยมากสุดเนี่ย ศึกในพลังประชารัฐมาจากไหน
แน่นอนอย่าลืมนะครับก่อนโหวตเนี่ยนะครับ1 สัปดาห์ก่อนโหวตเนี่ย
ครับ
มีการประชุมพรรคพลังประชารัฐ
เมื่อเช้าประชุมเมื่อเช้าก็ประชุม
ก่อนโหวตนู่นนะ
เช้าก็ประชุม
และผมเล่าให้ฟังเนื่องจากว่าประชุมเมื่อศุกร์ที่แล้วนู้นนะไม่ใช่ศุกร์ที่เมื่อวาน
ครับที่ป่ารอยต่อนั่นแหละ
ครับ และมีการถามกันว่า เราควรจะเปลี่ยนมท.1ให้ลุงป้อมไปเป็นมท.1
โอ้มีเสียงสนับสนุนพูดในที่ประชุมกันเลยถามสสบอกว่าไม่ได้ยินสักคนหนึ่งแต่เขาพูดกันกลางที่ประชุมเลย
กลางที่ประชุมแล้วก็บอกว่าลุงป้อมบอกเอางั้นเหรอ
<laughs> ลุงป้อมบอกว่าเอางั้นเหรอ ฟังเป็นความเห็นเดี๋ยวจะไปพูดกับนายกหลังจากนี้
อันนี้ไง
และที่บอกเมื่อกี้เสียงที่บอกว่าเกิดจากเนื้อในตนแล้วก็คนที่โหวตคว่ำลุงป๊อกเนี่ยเป็น
นี่แหละ
มาดู
คนพลังประชารัฐเองครับ
กรุงศรีวิไลสุทินเผือกสมุทรปราการเขต5ถาปกรณ์กุลเจริญสมุทรปราการเขต6ต่อศักดิ์อัศวเหม
บัญชีรายชื่อ
บัญชีรายชื่อ
แต่ชื่อนี้อยู่ไหนสมุทรปราการ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
อัครวัฒน์อัศวเหมสมุทรปราการเขต1ยงยุทธสุวรรณบุตรสมุทรปราการเขต 2พระริมภูลเจริญสมุทรปราการเขต3
นี่
แปลว่าบ้านใหญ่สมุทรปราการร่วมกันคว่ำ
คือใคร คำถามคือ
บ้านใหญ่ใครอยู่ข้างหลัง
เป็นคนของใคร
เป็นคนของลุงป้อม
ไม่รู้
เป็นบิ๊กปอเหมือนกัน
รู้แต่ว่า ไม่รู้ว่าคนของลุงป้อมไหมแต่เป็นปอที่สี่
ปที่สี่
หา
ปอที่สี่
ปที่สี่ซึ่งมีความใกล้ชิดกับลุงป้อม
แน่นอน
นี่ มีปอที่4แล้วไม่พอมาดูนี่นะ ปอ4นั้นคว่ำลุงป๊อก ไม่พอพรรคเศรษฐกิจไทยของร้อยเอกก็รวมพลังงดออกเสียงลุงป๊อก
ถ้ากับว่าป.4 นั้นจับมือกับผู้กองธรรมนัส
ไม่ใช่งดออกเสียงนะมีเห็นด้วยกับยติ
นี่เห็นด้วยกับยติทั้งหมดทุกคน
มีเห็นด้วยกับใน16คนที่ออกเสียงได้นะครับ
งดออกเสียง
งดออกเสียงแค่2ไม่แสดงตน1
หนึ่ง
งดออก
แปลว่า13คนโหวตสวน
เสียงคือ
ถูก
นี่คือโหวตสวนเลยก็แต่ว่าผู้กองธรรมนัสเศรษฐกิจไทยเนี่ยจับมือกับป.4
ใช่
เห็นด้วยที่ไม่ไว้วางใจลุงป๊อก
แล้วก็ป.4 เนี่ยมีความใกล้ชิดกับป.ป้อมเนี่ย
นะ
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยปัญหาคือเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอยากจะเปลี่ยนมท.1เป็นคำตอบเดียว
เป็นไปได้ไหมที่บอกว่าเอาเฉพาะตัวเศรษฐกิจไทยก่อนมันเป็นเรื่องของการเลือกตั้งที่ลำปาง
โอ้มัน
มันทั้งหมดแหละ พี่โอหนึ่งเลือกตั้งที่ลำปางคนของพรรคเศรษฐกิจไทย อย่างผู้กองมนัสก็สันนิษฐานว่ามท.สกัดเขา
คือ
ถูก
พี่โอพี่ช้างคือถ้าจะเพาะเศรษฐกิจไทยคว่ำเนี่ยผมว่าลุงป๊อกไม่ได้ซีเรียส
ไม่ได้ซีเรียส
แต่นี่คือ5คนของที่ลุงป้อมดูแลเนี่ย
6คน 6 คน
6 คนที่ลุงป้อมดูแลสมุทรปราการเนี่ย
เอา ก็ดูดิป.4 ของที่พี่วีว่าที่พี่ช้างว่าเนี่ย
ป.4 นะ
ป.4 นี่ดูแลทั้งเศรษฐกิจไทย และดูแลทั้งพื้นที่สมุทรปราการ
ครับ
โอ้ปอนี้น่าสนใจ
ส่วนคะแนนเนี่ยอันเนี้ย ปัญหานี้นะครับทำให้ ยาวเลยเขาบอกว่าลุงป๊อกไม่พอใจ
ไม่พอใจ
มีข่าวออกไป
ข่าวว่า
ว่ามีการต่อสายคุยกันว่าทำไมเป็นเช่นนี้
และตอบว่า
เข้าใจอะไรผิดเปล่า
ครับ
ใครปอไหน
ไม่รู้
อันนี้ทำให้มาสู่แน่นอนแล้วครับต่อให้เดินไปได้หรือจะปรับหรือไม่ปรับครม.แต่ความระหองระแหงของ3 ป.มีไหม
มี
มี
และ ดัชนีชี้วัดตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
รัฐบาลเวลาเขาโหวตกันเป็นแบบนี้คนที่ได้คะแนนต่ำสุดนะครับ
ครับ
สะท้อนบริบทที่ทำหน้าที่อยู่
ที
และเป็นจุดอ่อนที่คนอื่นที่จะเข้าไปเนี่ยแทรกได้ง่ายที่สุด
นี้มาชำแหละเสียงที่คุณจุรินทร์และพรรคประชาธิปัตย์ไม่พอใจ
ทำไมรัฐบาล ถึงเล้า
ครับ
มาจาก3เสียงของชาติไทยพัฒนาแล้ว
งดออกเสียง
นี่เลย
งดออกเสียงคุณจุรินทร์ครับ
คุณอนุรักษ์จุลีมาศอันนี้101
รอยเอส
คุณประเดิมชัยสะสมทรัพย์นครปฐม
ยอดแหลม
ครับคุณจุลพันธ์โนนศรีชัย
ไอ้นี่เป็นปาร์ตี้ลิสต์อยู่ที่เชียงใหม่
ครับ
และก็เดิมทีพรรคอนาคต
พอพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ
ใหม่
ย้ายมาที่นี่
ย้ายไม่นี่
คำถามเกิดอะไรขึ้นกับ3คนนี้
นี่ไงคนที่ถามคือคุณจุรินทร์ต้องถามว่า เกิดอะไรขึ้นมากับพรรคชาติไทยพัฒนา
ก่อนคุณจุรินทร์หรือแกนนำประชาธิปัตย์จะไปถามที่ครม.วันอังคารเนี่ยปรากฏว่าวันนี้โฆษกพรรคบอกแล้วว่าไม่พอใจ
โฆษกพรรคออกมาแถลงแล้วครับว่าไม่พอใจแล้วก็เสียใจมากแล้วก็บอกว่าหลังจากนี้อะไรจะเกิดก็ต้อง
อ๋อ
ก็ต้องเกิด
เกิดคำถาม แถลงแบบนี้หมายถึงอะไร
หมายถึงว่าถ้าไม่เคลียร์เรื่องนี้ประชาธิปัตย์จะไม่อยู่ร่วมรัฐบาลไหม
โอ้โห
โอ้โหเป็นไปได้
โอ้
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดคือ คุณจุรินทร์ต้องคุยในครม.กับรัฐบาลและพรรคชาติไทยพัฒนาว่าจะเอายังไงกัน
ถ้าคุณท็อป มาขอโทษพอไหม
ไม่พอครับ
ต้องขอโทษและต้องมีเหตุผลว่าทำไม 3คนนี้เป็นยังไง
ต้องมีเหตุผลพอครับ เพราะอะไร
เพราะโฆษกแถลงเหมือนพี่ช้างว่าไงแถลงแบบนั้นอ่ะโอ้มันรุนแรงนะ
ครับ
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
เขาบอกว่าโฆษกพรรคอื่นแถลงอาจจะไม่ในนามพรรคนะ แต่ถ้าโฆษกประชาธิปัตย์แถลงความเป็นประชาธิปัตย์มาเดินนั่นคือท่าทีของพรรค
แถลง คือหัวหน้าพรรคสั่งให้แถลงแบบนั้นแหละ
ใช่คือท่าทีของพรรค
ลาวที่3 ป.นี่ยังไม่พอนะ
ครับ
ครับ
รัฐบาลลาวในพรรคร่วมด้วยนะ เราถึงบอกว่าเรื่องนี้หลังการอภิปรายมันเป็นเรื่องใหญ่แผลเฉพาะ3 ป.เนี่ยที่ล้าวกันเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
คุณคิดว่าสมานง่ายเหรอ
ไม่ง่าย
เพราะว่าลุงป้อมเป็นคน control สสนะลุงป๊อกเป็นคนคุมข้าราชการและการบริหารจัดการ ท้องถิ่นและกำลังหลัก
ป.ประยุทธ์อ่ะ
ป.ประยุทธ์บริหารประเทศนี่แยกกัน
ไอ้คะแนนที่ผ่านที่บอกเนี่ยครับว่า ผ่านไม่ฉลุยไง
ครับ
เพราะฉลุยได้ยังไงหนึ่งเกิดความร้าวลึกใน3 ป.โดยเฉพาะพี่รองไม่พอใจพี่ใหญ่แน่
ถูกต้องไหม
มีอย่างเดียวคอยดูนะ เก้าอี้ของมท.1เนี่ยจะอยู่หรือไป
หรือว่าครม.ที่กี้ตอนแรกว่าจะปรับไม่ปรับเนี่ยมันมีผลไหมหลังจากคะแนนมา
มีผลครับมีผลทันทีเลยครับ
เพราะฉะนั้นคะแนนที่ออกมาอาจจะมีผลต่อทิศทางการปรับครม.ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าจะฉลุยว่าให้พี่ใหญ่เนี่ยลุงป้อมเนี่ยไปนั่งมหาไทยแล้วหาที่นั่งที่เหมาะสมให้กับลุงป๊อกแต่ผลมาแบบนี้สามปอเล้าลึกแบบนี้ การปรับครม.และยิ่งนายกมีอำนาจเต็มแบบนี้ ปรับครม.ยังเดินแบบเดิมไหม